เอาเรามาดูในข้อนี้ครับ3ส่วน4นะครับ คูณกับวงเล็บตัวนี้นะครับ 3x ลบ1ส่วน2นะครับลบ2ส่วน3เท่ากับ1ส่วน3พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา3ส่วน4เนี่ยครับคูณเข้าไปในวงเล็บนี้เลยนะครับเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ3ส่วน4นะครับคูณกับเท่าไหร่นะ ตัวแรก 3x นะครับ ลบนะเศษ1ส่วน2นะคูณกับเท่าไหร่นะครับ คูณกับ3ส่วน4ก็คือเราเอาคูณเข้ามาในวงเล็บนะครับ ไก่ตัวหนึ่งลบ2ส่วน3นะครับเท่ากับ เศษ1ส่วน3อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะครับเรามาดูว่าเราทำอะไรกันต่อไปได้บ้างดำเนินการยังไงบ้าง3 3เป็น9นะครับได้เราจะได้เป็น 9x นะครับส่วน4นะ9ส่วน 4x นะครับลบกับ ตรงนี้ตัดกันได้ไหมตัดกันไม่ได้เลยนะครับก็ได้เป็นเอา1คูณ3ได้3นะครับแล้วก็ข้างล่างคูณกัน2คูณ4ได้8นะครับเป็น3ส่วน8ลบกับ2ส่วน3ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับเอาลงคัดลอกลงมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะคัดลอกลงมา ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะเอาหาค่า x ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเอา x ไปไว้ข้างนี้นะครับแล้วเราจะย้ายตัวเลขเหล่านี้นะครับไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก็คือทางด้านขวามือนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับ9ส่วน 4x นะครับตัวนี้ นะครับเท่ากับ อันนี้เราลอกลงมานะครับก็คือที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือ1ส่วน3ตัวนี้แหละ ลบ3ส่วน8นะครับเราจะย้ายมาทางด้านขวามือนะครับ ลบ3ส่วน8ก็เป็นเท่าไหร่นะครับย้ายมาเครื่องหมายไปตรงข้ามก็เป็นลบบวก3ส่วน8และอีกตัวหนึ่ง ลบ2ส่วน3นะครับย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับบวก2ส่วน3นะ ไม่ยากนะ ก็ย้ายเปลี่ยนเครื่องหมายอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นแล้วท่านมาดูทางด้านขวามือก่อนนะครับ เห็นหาคอรนอของ3กับ8นะ3กับ8คอรนอเท่าไหร่เนี่ย8 3 24ไหม คอนอ24คอนอ24เอา3หาร24 3 8 24เอา8ไปคูณ1ได้8นะ บวกกับ8หาร24ได้3ครั้ง3 3เป็น9นะครับ บวกกับอันนี้ก็เหมือนกัน8 3 24 3 3 8 24 8 2 16นะ16นะด้านนี้ล่ะด้านนี้ก็9ส่วน4เหมือนเดิมนะครับ x ดังนั้นด้านขวามือนี้นะครับเราก็สามารถจะทำไมครับหาค่าออกมาได้เลยใช่ไหมครับ8บวก9บวก16นะครับกดเครื่องคิดเลขแล้วนะได้33นะ33ส่วน24นะครับ ด้านนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ9ส่วน 4x เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ x คูณอยู่กับอะไรนะครับ9ส่วน4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องการหาค่า x เราก็ย้าย9ส่วน4มาอยู่ฝั่งนี้ซะนะ9ส่วน4ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ9ส่วน4ก็จะกลายเป็น4ส่วน9ใช่ไหมครับนะกลับเศษเป็นส่วนนะเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วคราวนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เอามาตัดกันได้ไหมตัดกันได้นะลองเอา3ตัดดูสิครับ3 1 3 3 1 3นะ3 3 9นะ เอา4ตัดได้ไหม4 1 4 4 5 20 4 6 24นะ พอมองเห็นแล้วไหมครับว่าตอนนี้เราได้อะไรครับเราได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับเอาตัวบนคูณตัวบนนี้มีอะไรครับ11คูณ1ได้11นะ แล้วอันล่างล่ะ6 3 6 3 18นะครับ ได้คำตอบเป็น11ส่วน18นะครับเป็นคำตอบของ x ข้อนี้ โอเคนะครับไม่ยาก